วิม รุ่งวัฒนจินดา ข้องใจคนรวยค้านแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท นายวิม รุ่งวัฒนจินดา อดีตเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงการวิจารณ์นโยบายการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่า ผมเห็นข่าวว่านักวิชาการหลายคนคัดค้านนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ที่ไม่เห็นด้วยกลัวจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ขณะที่คนจนคนที่มีรายได้น้อยอีก สี่สิบ กว่าล้านคนรอว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะทำนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทออกมาสักที เพราะจะได้เอามาเยียวยาแก้ไขปัญหาความยากไร้ ค่าชุดนักเรียน ค่าใช้จ่ายจิปาถะในช่วงเปิดเทอม เกษตรกรก็รอค่าปุ๋ยค่ายา ก่อนฤดูกาลเก็บเกี่ยวกำลังมาถึง คนตกงานในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็หวังดิจิทัลวอลเล็ตออกมาเมื่อไหร่ก็จะเป็นเงินทุนสักก้อน เอาไปเป็นทุนค้าขายเล็กๆน้อยๆ เพื่อเดินหน้าต่อในธุรกิจขนาดเล็ก แต่นโยบายนี้กลับถูกคัดค้านจากคนรวยคนมีอันจะกิน เงิน หนึ่งหมื่น บาทอาจไม่สำคัญสำหรับคนมีฐานะ แต่สำหรับคนที่มีรายได้น้อย ผมว่ามันก็คือความหวัง และโอกาสของใครหลายคนที่ไม่เคยมีนะ